นิทานเรื่อง ปากทำร้าย เช้าวันที่อากาศสดชื่นในชุมชนเล็กๆ วิภานั่งอยู่ที่มุมหน้าร้านขายของชำของป้าเหมย มือหนึ่งถือแก้วกาแฟร้อนส่วนอีกมือก็กำลังหยิบขนมขบเคี้ยวจากถุงพลาสติกที่วางอยู่ข้างๆ เธอชอบมานั่งตรงนี้ทุกเช้าราวกับเป็นกิจวัตรประจำวันของเธอ พร้อมกับกลุ่มเพื่อนบ้านที่มักจะมานั่งพูดคุยกัน และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคุยเรื่องราวของคนอื่น วันนี้ข่าวลือเรื่องใครนะ ป้าเหมยถามยิ้มยิ้ม พร้อมกับหันหน้ามามองวิภา วิภาหัวเราะเล็กน้อยก่อนจะเริ่มเปิดปากพูดทันที พี่ดำข้างบ้านน่ะ เขากำลังมีปัญหากับลูกน้องในที่ทำงานเลยนะ คงเป็นเพราะเขาโกงค่าแรงน่ะ ฉันได้ยินมาจากปากของคนในหมู่บ้าน บางคนถึงกับบอกว่าเขาเอาเปรียบลูกจ้าง เสียงหัวเราะดังขึ้นจากกลุ่มเพื่อนบ้านที่นั่งล้อมวงรอบๆวิภา ต่างเริ่มพูดเสริมเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีมูลความจริงเท่าไหร่ แต่ก็ถูกพูดออกไปอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง ดำเนี่ยนะ ขยันออกตัวอย่างนั้น แต่มีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ไม่น่าเลยนะ ป้าจีนที่นั่งข้างๆ พูดพร้อมกับหันไปมองหน้าวิภา ใช่ใช่ฉันก็เคยเห็นเขาทำท่าทางแปลกๆ ตอนจ่ายเงินค่าจ้าง หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มเสริมความคิดเห็น วิภาเริ่มพูดต่อ นี่แม่เดือนที่ขายขนมหน้าตลาดนะ เห็นบอกว่า สารกันบูดของเธอ เป็นสารที่รุนแรงมากขนาดที่ทำให้ขนมอยู่ได้ นานหลายเดือนน่ะ ฉันว่าเธอใส่เกินไปเพื่อหวังจะขายขนมให้ได้เยอะๆเลยล่ะ เสียงหัวเราะดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางกลุ่มผู้คนที่เริ่มพากันสนุกสนานกับการพูดถึงเรื่องของคนอื่นๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่าคำพูดเหล่านั้นจะสร้างความเสียหายให้กับคนที่ถูกพูดถึงในวันข้างหน้า แม้ว่าวิภาจะดูเหมือนคนที่พูดคุยสนุกสนาน และไม่เคยคิดถึงผลกระทบจากคำพูดของตัวเอง แต่สำหรับบางคนในชุมชนความเสียหายที่เธอสร้างขึ้นกลับยากเกินจะย้อนกลับมาได้ ดำเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในชุมชน เขาเข้ามาตรวจงานตั้งแต่เช้าตรู่ เขาเป็นช่างก่อสร้างที่ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว บ้านของเขาอยู่ข้างๆตลาด ชีวิตของเขาเป็นเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปที่พยายามหาเช้ากินค่ำ เขาเป็นคนดีมีน้ำใจตรงไปตรงมา ทำให้เขามีลูกน้องเยอะ และมีแต่คนอยากมาทำงานกับเขา แต่ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาดำเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกไป คนงานในทีมเริ่มลาออกทีละคนบางคนมาขอลาออกโดยไม่ให้เหตุผล บางคนที่ลาออกและยังพูดเป็นในๆว่าไม่อยากทำงานให้คนโกง ดำตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาจึงไปหาคนงานคนหนึ่งที่เหลืออยู่บนไซต์งาน และถามถึงสาเหตุที่คนงานในทีมถึงลาออกกันเยอะ คนงานหนุ่มคนนั้นที่ยังคงทำงานอยู่ จึงยืนนิ่ง สุดท้ายก็พูดให้ดำทราบว่า ที่คนงานในทีมต่างพากันลาออก เพราะมีคนบอกว่าดำโกงค่าแรงลูกน้องเอาเปรียบลูกน้อง ดำตกตะลึงกับคำกล่าวหาที่ได้ยิน เขารู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาไม่เคยมีความคิดที่จะทำอย่างนั้นเลย และไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา การหาเลี้ยงชีพของเขามันยากพออยู่แล้ว การโกงจะมาอยู่ในความคิดของเขาได้อย่างไร เขารู้สึกแย่และสงสัยมากขึ้นว่าคำกล่าวหานี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่เขาก็ต้องทำงานต่อไปให้เสร็จ ในใจของเขากลับไม่นิ่งเลย เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็เริ่มสังเกตเห็นคนงานที่เหลือไม่ได้ทำงานเหมือนเดิม ทุกคนดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่อยากคุยกับเขา และหลบหน้าของดำทุกครั้ง ดำเริ่มทนไม่ไหว จึงตัดสินใจที่จะหาคำตอบว่าใครสร้างเรื่องกล่าวหาเขา ดำเดินไปที่ร้านขายของชำป้าเหมย แล้วเห็นป้าจีนนั่งอยู่กับป้าเหมย เธอกำลังเอ่ยถึงดำอยู่พอดี ฉันได้ยินมาว่าคนงานของนายดำเริ่มทยอยลาออกไปเกือบหมดแล้วนะ คงจะจริงตามที่วิภาว่านั่นแหละ ที่ว่านายดำมันโกงค่าแรงลูกน้อง ดำได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจไปหาคำตอบจากวิภา เขารู้ดีว่าเธอเป็นแหล่งข่าวสำคัญในหมู่บ้าน เธอมักจะพูดเรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ ทั้งที่เรื่องราวนั้นไม่มีมูลความจริงเลยสักนิด เขาเดินไปที่บ้านของวิภา วิภากำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ดำก้าวเข้าไปใกล้และยืนตรงหน้าวิภา พร้อมกับถามวิภาถึงเรื่องที่กล่าวหาเขาว่าเขาโกงค่าแรงลูกน้อง วิภาหันมามองดำแล้วยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ โอ๊ย ดำเธอรู้ไหม ฉันก็แค่พูดไปตามที่ได้ยินมาจากคนในหมู่บ้านน่ะ เขาพูดกันว่าเธอทำแบบนั้นฉันแค่บอกต่อไป ดำรู้สึกโกรธวิภามาก และพูดตวาดใส่วิภาไป วิภาเธอไม่รู้เหรอว่าคำพูดของเธอกำลังทำร้ายคนอื่น วิภาหัวเราะแล้วพูดออกมาว่า โถดำ ฉันก็แค่พูดไปตามที่ได้ยินมา ไม่มีอะไรหรอก ทุกคนก็รู้ว่าฉันพูดเล่นๆ ถ้าเธอไม่สบายใจ เดี๋ยวฉันไปแก้ข่าวให้ก็ได้ แล้ววิภาก็เดินหัวเราะกลับเข้าไปในบ้าน ปล่อยให้ดำยืนหัวเสียอยู่หน้าบ้าน ดำไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก เขารู้สึกเหมือนว่าคำพูดของวิภากำลังก่อตัวเป็นพายุที่กำลังทำลายทุกสิ่งรอบตัวเขาทีละน้อย ความไว้วางใจจากคนงานเริ่มหายไป และเขาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ดำเดินจากไปด้วยความโมโห และหวังว่าสักวันวิภาจะได้รับผลจากคำพูดของตนเองบ้าง ฝ้ายสาวน้อยวัยเรียนมหาลัย เธอมักกลับบ้านในทุกๆคืนอย่างเหนื่อยล้า ทุกครั้งหลังจากเรียนเสร็จเธอจะไปติวหนังสือที่ห้องสมุด และทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งในตลาด กิจวัตรประจำวันของเธอเป็นแบบนี้ในทุกๆวัน ซึ่งในทุกๆคืนคนที่เห็นพฤติกรรมของฝ้ายก็คือ วิภา เพราะฝ้ายต้องเดินผ่านหน้าบ้านวิภาทุกครั้ง วันหนึ่ง ฝ้ายมีเหตุจำเป็นต้องเลิกงานดึกกว่าปกติ หัวหน้างานของเธอที่เป็นผู้ชายจึงได้มาส่ง วิภาได้ยินเสียงสุนัขเห่า จึงเดินออกมาไล่ แล้วเห็นจังหวะที่ฝ้ายเดินลงจากรถพอดี วันรุ่งขึ้น วิภารีบไปตั้งวงนินทาที่ร้านป้าเหมยทันที นี่เมื่อคืนยายฝ้ายมีผู้ชายมาส่ง ที่กลับบ้านดึกๆ เพราะไปกับผู้ชายแน่ๆ ไอ้เราก็นึกว่าเป็นเด็กดีที่ไหนได้เป็นเด็กเสีย วันนี้ฝ้ายหยุดเรียนและไม่ได้ไปทำงานจึงได้อาสาไปซื้อของในตลาดให้แม่ เมื่อฝ้ายเดินผ่านตลาด หรือที่ไหนก็ตาม ชาวบ้านที่เคยทักทายกันอย่างเป็นกันเอง กลับมองมาที่เธอด้วยสายตาแปลกๆเหมือนกับมีอะไรบางอย่าง ฝ้ายไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ จึงได้ไปถามพี่สาวที่ขายขนมในตลาดทำให้เธอรับรู้ว่าเธอถูกกล่าวหาว่าที่เธอกลับบ้านดึกๆทุกคืน เพราะว่าเธอเป็นเด็กเสียโดยต้นตอข่าวลือนี้มาจากวิภา ฝ้ายไม่อยากปล่อยให้ความเข้าใจผิดนี้ดำเนินต่อไป จึงตัดสินใจไปหาวิภา พี่วิภาทำไมถึงพูดว่าฉันเป็นเด็กเสีย ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงสักหน่อย วิภาหันมามองฝ้ายแล้วยิ้มเยาะก็ฉันเห็นเธอลงมาจากรถของผู้ชาย จะไม่ให้ฉันคิดแบบนั้นได้ยังไง แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันก็ขอโทษด้วยละกันนะ ปล่อยปล่อยผ่านไปเถอะนะ ไม่นานเดี๋ยวคนเขาก็ลืมหรอก ฝ้ายร้องไห้เดินกลับบ้าน แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ของฝ้ายโกรธวิภามาก จะไปจัดการกับวิภา แต่ฝ้ายห้ามไว้กลัวว่า วิภาจะพูดใส่ร้ายอีกว่าถูกพ่อแม่ของฝ้ายทำร้าย ฝ้ายหวังว่าสักวันวิภาจะได้รับผลกรรมจากปากของตนเอง ป้าหมวย เจ้าของร้านขายของชำเล็กๆ ในหมู่บ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี ป้าหมวยเป็นคนใจบุญไปวัดทำบุญทุกวัน ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร แต่แล้ววันหนึ่ง วิภาเริ่มจับกลุ่มนินทาป้าหมวยว่า เมื่อวานป้าหมวยไปวัด ฉันเห็นป้าหมวย แอบเก็บผักที่พระท่านปลูกไว้กลับมา สงสัยแกเอากลับมาขายที่ร้านแกแน่ๆ ข่าวลือที่วิภาพูดออกไปถูกกระจายไปอย่างรวดเร็วในหมู่บ้าน โดยไม่มีใครได้หยุดคิดถึงความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ บางคนก็เริ่มพูดถึงป้าหมวยในทางไม่ดี บางคนเริ่มหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปซื้อของในร้านของป้าหมวย ในความเป็นจริงป้าหมวยไม่ได้ขโมยผักเหล่านั้นไป เพราะที่จริงแล้วเจ้าอาวาสวัดได้อนุญาตให้เธอเก็บผักจากสวนในวัดไปทำอาหารมาถวายพระ เนื่องจากเจ้าอาวาสทราบว่าป้าหมวยมักจะทำอาหารให้พระสงฆ์อย่างตั้งใจ และเป็นผู้มีน้ำใจในการช่วยเหลือวัดมาตลอด ป้าหมวยรู้สึกท้อแท้และเสียใจเมื่อได้ยินข่าวลือนี้จากคนในหมู่บ้าน เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่กลับถูกกล่าวหาว่าขโมยของจากวัด แทนที่จะได้รับการยอมรับและเคารพในสิ่งที่เธอทำ กลับกลายเป็นว่าเธอถูกเหยียบย่ำจากคำพูดของวิภา วิภายังคงเพลิดเพลินกับการนินทาและพูดถึงชีวิตของคนอื่นไปเรื่อยๆ ผลกระทบจากคำพูดของเธอเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีคนเตือนแล้วเตือนอีกแต่วิภาก็ยังคงยืนกรานไม่สนใจ ทุกคำพูดที่เธอปล่อยออกไปยังคงทำลายความสัมพันธ์ในหมู่บ้านทีละน้อย วันหนึ่งวิภาเดินไปซื้อของที่ตลาด แล้ววิภาก็รับรู้ถึงความแปลกที่เกิดขึ้น แม่ค้าลูกค้าในตลาดต่างหันมามองที่เธอพร้อมซุบซิบนินทา เธอได้ยินเสียงแว่วๆว่า พวกเธอรู้ข่าวนี้ไหม ยายวิภาโกงเงินกองทุนหมู่บ้าน แล้วไปเป็นเมียน้อยเขาอีก ใช่ ฉันเห็นยายวิภาแอบไปกับผู้ชายแปลกหน้า เธอรีบไปหาป้าเหมย เพื่อขอคำอธิบาย แต่เมื่อไปถึงร้านกลับพบว่าทุกคนหลบตา และไม่พูดกับเธอเหมือนเดิม แม้แต่ป้าเหมยที่เคยเป็นคนสนิท ก็ยังดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับเธอ ป้าเหมยฉันเห็นคนซุบซิบนินทาฉัน วิภาถามด้วยสีหน้าที่กังวล ป้าเหมยหันมามองวิภาด้วยสายตาที่เคลือบแคลงใจ แล้วพูดว่า แล้วเธอโกงเงินอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า ไหนจะเรื่องที่เธอไปเป็นเมียน้อยเขาอีก วิภารีบปฏิเสธเสียงแข็งว่า ตนเองไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด และพยายามถามว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือนี้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าข่าวลือมาจากไหน ข่าวลือเกี่ยวกับวิภาเริ่มกระจายไปอย่างรวดเร็ว หลายคนในหมู่บ้าน เริ่มสงสัยและพากันพูดถึงเธอในทางที่ไม่ดี ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านผู้คน เธอจะได้ยินเสียงกระซิบ และเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและไม่ไว้วางใจ เธอเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและความเครียดที่กดทับ วิภาเริ่มรู้ตัวว่าคำพูดของเธอที่เคยปล่อยออกไปทำร้ายคนอื่น ตอนนี้กำลังทำร้ายเธอเองอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการถูกกล่าวหาผิดๆหรือการทำให้คนอื่นเชื่อในเรื่องโกหกนั้น มันเจ็บปวดขนาดไหน และตอนนี้เธอก็ได้เป็นผู้ที่ต้องทนทุกข์กับผลกระทบจากคำพูดที่เธอเคยทำกับคนอื่น หลังจากวิภารู้สึกถึงความผิดที่เกิดจากคำพูดของตัวเอง เธอตัดสินใจไปขอโทษคนอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของเธอ เพื่อขอให้พวกเขาเข้าใจว่า เธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แม้ว่าจะรู้ดีว่าคำขอโทษไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่เธอรู้ว่าอย่างน้อย การยอมรับผิด และปรับตัวใหม่คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด วิภาไปที่บ้านดำด้วยใจหนักแน่น และเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เธอขอโทษเขาอย่างจริงใจ แม้ว่าดำจะเงียบไปบ้าง แต่เขาก็ยอมรับคำขอโทษนั้นอย่างสงบ แล้วกล่าวเตือนให้วิภาอย่าทำเช่นนี้อีก วิภาไปบ้านของฝ้าย และขอโทษฝ้ายถึงแม้ฝ้ายจะดูไม่สะทกสะท้านมากนัก แต่ก็ไม่แสดงท่าทีรังเกียจ และบอกว่าเธอไม่สามารถให้อภัยได้ทั้งหมดในทันที แต่หวังว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากวิภา จากนั้นวิภาไปยังร้านของป้าหมวย ความรู้สึกผิดในใจของเธอก็ท่วมท้น เธอรู้ดีว่าคำพูดของเธอทำให้ป้าหมวยต้องเผชิญกับความเจ็บปวด และการถูกมองในแง่ร้ายจากคนในหมู่บ้าน แม้ว่าป้าหมวยจะไม่พูดออกมา แต่วิภาก็รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์นี้วิภาเริ่มทบทวนตัวเองและปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เธอไม่พูดถึงใครโดยไม่มีเหตุผลอีก และไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องของคนอื่นด้วยความสนุกสนานหรือการตัดสินอย่างรวดเร็ว เพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่าคำพูดที่ปล่อยออกไปนั้น สามารถสร้างบาดแผลที่ยากจะเยียวยาได้ การที่เธอเริ่มฟังและคิดก่อนพูดมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้านค่อยๆกลับมา แม้จะไม่เหมือนเดิมทั้งหมด แต่เธอก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ บางทีการแก้ไขสิ่งที่ทำผิดไป อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แม้จะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู แต่สิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Punya Story เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ